ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำโจ๊กจากข้าวสวยเอาไว้ทานกันนะคะ โจ๊กจากข้าวสวยวิธีทำก็ง่ายมากๆ รสชาติก็อร่อยไม่ต่างจากซื้อมาจากร้านเลยค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆมีดังนี้สำหรับปริมาณข้าวสวยก็แล้วแต่ว่าทานกี่ท่านนะคะ แล้วมาขยำหรือคลุกให้แตกตัว เวลานำไปโขลกจะได้โขลกง่ายๆ จากนั้นก็นำไปโขลกให้ละเอียด ถ้าหากมีเด็กทานด้วยก็ให้ละเอียดนิดนึงค่ะ หรือถ้าหากบ้านไหนมีเครื่องปั่นก็สามารถนำไปปั่นได้เช่นกันค่ะ เวลาปั่นด้วยเครื่องปั่นก็เติมน้ำไม่ท่วมข้าวจะได้ปั่นง่ายๆ และสำหรับหมูวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูเด้งนะคะ อันนี้ปรุงสำเร็จแล้ว หรือถ้าหากท่านไหนมีหมูบดก็ปรุงซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็ไข่ไก่ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ และอีกอย่างที่นิยมทานคู่กับโจ๊กก็จะมีไข่ลวกหรือว่าไข่ออนเซน วิธีทำก็อยู่ในวิดีโอที่แล้วแล้วมานะคะ สามารถเลื่อนลงไปดูได้ค่ะ แล้วก็จะมีขิงซอย กระเทียมบุบ รากผักชีบุบ แล้วก็ต้นหอมซอย และก้อนสำหรับปรุงรสน้ำซุปรสหมูหนึ่งก้อน จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟ ปริมาณของน้ำก็อย่าให้เยอะเกินไปนะคะ ถ้าเยอะเกินไปข้าวก็จะเหลว หรือถ้าน้ำน้อยเกินไปข้าวก็จะข้นค่ะ ตามด้วยก้อนปรุงรส รากผักชีแล้วก็กระเทียมบุบ แล้วคนให้ซุปก้อนละลาย พอน้ำเริ่มเดือดก็ตักหมูให้เป็นคำๆลงไปต้มเลยค่ะ และตอนที่ปั้นหมูก็อย่าลืมนำช้อนลงไปจุ่มน้ำด้วยนะคะ หมูจะได้ไม่ติดช้อน เสร็จแล้วก็ต้มต่อประมาณ สี่ถึงห้า นาทีให้หมูสุก และขั้นตอนนี้ก็สามารถชิมรสชาติของน้ำซุปได้เลยนะคะ ต้องการรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามชอบเลยค่ะ แล้วนำข้าวที่เราโขลกไว้ลงไปต้ม และคอยคนให้ข้าวแตกตัว ถ้าหากข้าวข้นเกินไปก็เติมน้ำสุก แล้วก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง และอย่าลืมคอยคนด้วยนะคะ ระวังข้าวจะติดก้นหม้อ เสร็จแล้วปิดไฟเท่านี้ก็เตรียมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะทำเสร็จออกมาแล้วก็หน้าตาก็จะน่าทานน่าทานเหมือนโจ๊กที่เราซื้อมาจากร้านเลยค่ะ ตอกไข่ลวกหรือว่าไข่ออนเซน ตามด้วยขิงซอย หอมซอย กระเทียมเจียว ถ้าหากท่านไหนชอบพริกไทยป่นก็โรยเพื่อเพิ่มความหอม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เท่านี้เราก็จะได้โจ๊กทำจากข้าวสวยรสชาติอร่อยๆทำง่ายๆได้ที่บ้านแล้วนะคะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนชอบความเผ็ดก็สามารถโรยพริกป่นได้ค่ะ